สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาได้เจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคุณแม่เดินทางมาจากรังสิตนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันว่าคุณแม่วันนี้เป็นอะไรมามั่งนะคะ และหลังทำไปแล้วกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะแม่
จ้า
วันนี้คุณแม่เป็นอะไรบ้างคะ
ไหล่ติดแล้วก็ ปวดหมดเลยลงขาลง
อ๋อล้าวลงขาแล้วก็นั่งขัดสมาธิไม่ได้ใช่ไหมคะ
ล้าลงขา ใช่
ค่ะ หลังจากทำไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
โล่ง
โล่งนะคะ
โล่งหายเลยแหละนี่ตอนนี้มันยกขึ้นแล้วก่อน
นี่นะคะ ยกแขนได้ดีขนาดนี้นะ
แต่ก่อนยกได้แค่เนี้ย
ค่ะ
ตอนมา
ค่ะและ
นี่มาครั้งที่สองแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
นี่นะคะ ยกแขนได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ
เนี่ยสุดแล้วแต่ข้างนี้มันไม่เป็นมันก็ยกได้ตลอดแต่ข้างนี้มันได้แค่นี้เมื่อก่อน
หนึ่ง ค่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงคะ
เที่ยวมาอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วนี้สบายแล้วเนี่ย
นี่นะคะ ยกได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน อีกหนึ่งปากเสียงจากคนรังสิตนะคะ
เนี่ย
ไหนแม่คะโชว์นั่งขัดสมาธิให้ดูหน่อยค่ะ ที่แรกนั่งขัดสมาธิไม่ได้เลยนะคะ
นั่งไม่ได้
โชว์นั่งขัดสมาธิให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ
แต่ก่อนมันนั่งได้แค่นี้
จ้ะแล้วตอนนี้เป็นไงคะ
อย่างนี้นั่งได้สมาธิได้สบาย
นี่นะคะ เดี๋ยวนี้นั่งขัดสมาธิได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน
อืม
นี่นะคะ อีกหนึ่งปากเสียงจากคนรังสิตนะคะเป็นยังไงคะ
ก่อนมันค่ะมันตึงตรงนี้แต่ก่อนมันไม่มันได้ อย่างเงี้ยมัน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 ไม่เข้ามาอย่างนี้
ค่ะ หลังจากทำไปแล้ว
นั่งได้สบายแล้วนี่ไม่ไม่ติดไม่อะไรแล้ว
ไม่ติดไม่อะไรแล้วนะคะนี่นะคะ
มัน มันเจ็บตรงนี้มันเข้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นั่งได้ขัดสมาธิได้สองชั้นขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน
ได้เลยได้ไม่ติดไม่อะไรไม่ติด
ค่ะ ขอฝากไว้เลยนะคะ ทุกคนที่คนที่ปวดหลังสะโพกแล้วลงขานั่งขัดสมาธิไม่ได้นะคะ
เนี่ยแขนก็สุดแล้วเนี่ย
นี่นะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินอะไรมาเลยนะคะ วันนั้นนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องนั่งขัดสมาธิได้นะคะ และถ้าปวดคอบาไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ วันนั้นมาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นจะให้ยกแขนขึ้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยกแขนขึ้นได้ค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะ คนที่ปวดหัวเข่า มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นจะให้เห็นผลเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหายปวดหัวเข่าแน่นอนค่ะ
หายหมดแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเลยเนี่ยไม่มีแล้วสบาย
หายไหมคะ นี่นะคะ ยกแขนได้ดีขนาดนี้และนั่งขัดสมาธิได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ
แขนก็อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้กับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดานะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะ confirm จากคุณแม่รังสีทีว่าเป็นไงคะ
แมนอีดีเลิศจ้าว่าเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงนี่ มาโดยว่ามีไผแนะนำนะมาเองนี่หายละนี่หายสบาย
นี่แน่แน่นอนเลยนะ หายแน่นอนเลยนะคะ
หายหมดเลยจ้านี่ไม่มีอะไรติดเลยขึ้นหมดเลย
นี่นะคะ อีกหนึ่งปากเสียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน